แล้วคุณจะมายังไงรถเครื่อง รถเครื่องของเขามา
แรกก็ที่ลงโซ่โกเต้งเรามา
แม่เดียวแมว
ขาย
คอยติดตามช่องเราทีวีนะครับจะบังคับ เป็นงานเป็นงาน
เป็นงานลูกเป็นงาน
เป็นงานเป็นงาน โดนลูกประทัดจะไม่เจ็บ นี่ครับท่านผู้ว่าไป
ระวังระวังระวัง ยักไปตองได้ได้ด้วยรอขึ้นไปนี่ได้ไป อ่า
สองร้อยยี่สิบสามยี่สิบเก้าคนสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ เราอยู่ที่ศาลเจ้ากระทู้นะนี่เป็น เอาพอดีครับ นี่เป็นปีครบรอบสองร้อยปีพอดีนะ ก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะเป็นศาลเจ้าแรกนะครับที่ กินผักของจังหวัดภูเก็ตนะผม แล้วก็เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุด อ่าแอดมินมาศาลที่นี่ประจำทุกปีนะ เสา นี่ครับ ปกตินี่แดดจะออกเลยนะเป็นวงกตเลย อันนี้ต้านทานพายุแต่ตรงนี้ฝนไม่ตกแต่ป่าตองนี่ตกหนักเลยตอนที่ยกเสาครับ มีสายรายงานมาว่าทางป่าตองนี่ฝนตกอย่างหนักแต่ที่นี่ไม่ไม่ไม่ลง ชัดเจนไหมครับชัดเจนต้อง ต้องชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าฝัง โอ้ยตอนที่อยู่ตรงโค้งนี่นี่ประทัดยังงานนี่เลยยิ่งกว่าเขมรครับ ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ เราจะเราจะหมานครับเราจะไม่เจ็บ เดี๋ยวนี่คนเยอะมาก เออถึงว่า จะเยอะกว่านี้อีกครับ ในเมืองฝนตกหนักครับทางต้น ใช้เรียบร้อย รายงานกันมาได้นะครับ ไปงานไปงาน ไปงาน
กินผักนะครับ
เราก็จะไปงานกันสิบวันนะครับ เข้ามาก็ บริสุทธิ์กันไปสักสิบวันนะครับ แต่แอดเนจะจะ กี่ร้อยครับ
ไอโอ๊ตไปแล้ว บายรุ่น สองร้อยปีศาลเจ้ากะทู้แล้วนะ สาธุนู่น